สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านลุงเหิมป้าเทา Channel นะคะ วันนี้เลิกงานค่ะ เลิกงานสี่ทุ่มนะคะ ทุกคน รอลุงมารับค่ะ สี่ทุ่มกว่าแล้วนะทุกคนดู สี่ทุ่มกว่าแล้ว จะกลับบ้าน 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 รอลุงมารับนะคะเนี่ยทุกคน ป้าเทาบอกว่าไม่ต้องรีบ เดี๋ยวรอได้ ไม่มีมอเตอร์ไซค์คันนั้นทำไมเขาไม่เปิดไฟอะ น่ะไม่เปิดไฟมา น่ากลัว ตอนนี้ก็ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ก็สี่ทุ่ม สี่ทุ่มครึ่งแล้ว พยาบาลจะมาเข้าเวรดึกแล้ว เวร เวรบ่ายก็จะออกประมาณห้าทุ่ม อันนี้ใช่ลุงไหม ใช่ลุงไหม ไม่ใช่ พี่แก๊ป พี่แก๊ปส่งกับข้าว ลมเย็น เย็นเย็น ลมหนาวหนาวยังไงไม่รู้ เหมือนฝน แต่มัน มัน มันมืดๆ เหมือนฝนจะตกนะคะทุกคน แต่ว่ามันไม่ตก อากาศเย็นมา ลมหนาวมาแล้วนะ ตอนนี้คุณลุงก็ยังไม่มา นัดกันว่าสิบห้านาทีจะมา นี่ยังไม่มา รถไม่น่าติดนะคะ เพราะว่ามันเป็นวัน วันอาทิตย์ นะคะทุกคนเนี่ย ก็จะลำบากนั่นนิดนึงตอน ตอน ตอนกลับนะคะ ตอนกลับนี่ก็จะไม่ค่อยมีรถ ที่แท็กซี่ก็จะมารอ เผื่อ ค่ะ ambulance โรงพยาบาลเนี่ย ambulance โรงพยาบาล อันนี้หนุ่มๆโซน อี อาร์ นะฉุกเวเวชเวชศาสตร์ เวชศาสตร์ฉุกเฉินเนาะ มามาโซนฉุกเฉิน อี อาร์ เงี้ยค่ะ ไม่นอนแล้วหนุ่มๆเนี่ย ไม่รู้เขาคุยอะไรกันบางคนก็เล่น <laughs> ถ้าฉุกเฉินมาเขาก็เร็วนะคะปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บ ต้องคล่องอยู่อยู่โซน อี อาร์ ฉุกเฉินเนี่ยต้องต้อง ไฟจึงไม่มาเลยป่านนี้ ให้อยู่ดูบรรยากาศนะคะบรรยากาศตอน เนี่ยลมมาแล้วเนี่ยใบใบไม้ปลิวอะเห็นนะคะทุกคน อากาศจะเย็นเย็น ใบไม้อยู่ตรงนี้ยังปลิวเลยเริ่มหนาวนะคะ หนาวหนาว
ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ ที่รับชมลุงเหิมป้าเทา Channel ซ้อมเทาฟ้าเฮ็ดยูทูบจ้า
เนี่ย <coughs>
ใช้พลังขึ้นรถจ้า ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งเพื่อเป็นกำลังใจลุงเหิมป้าเทาในการทำคลิปต่อไปนะคะ ท้ายสุดเราก็มีเหยื่อตกปลาลุงเหิมป้าเทามาจำหน่ายนะคะ ทุกคนสนใจทักมาปลาชอบชอบหอมหอมจ้ะ